เอ้า
ค่ะ ก็นิดนึงค่ะ เป็น ทุกปีอยู่แล้ว แล้วแต่ละปีจะมีเรื่องราวเป็นทุกปีจะต้อง
เป็นทุกปีหมายถึง
สีสันสีสันเนาะเป็นสีสันของแบรนด์
มีอันใดอันหนึ่ง จะต้องมีอันใดอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็
เออ
ค่อยๆจัดสรรกันไปแต่ละเรื่องแต่ละราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องๆก็ดูมีความพร้อมดี ดูใจสู้กันดีค่ะ
เห็นแววไหม
ยัง
ยังเลยเหรอ
แต่บอสมีในใจแล้วนะ
ไม่จริง
โอ้ย
ขับปากกาบอสเหรอขับปากกา
เสียงแตกเหรอ
อะไรนะคะ
เสียงแตกเหรอบอสกับอิงฟ้าก็คือเสียงต่างกันเลยเหรอ
จริงๆหนูว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนชอบหักปากกาตัวเอง
เอา ปากกาตัวเองด้วย
เขานั่นแหละชอบหักปากกาตัวเอง
เออ
แต่ต้องรอดูว่าสุดท้ายแกจะแพ้คนใจสู้ค่ะ ต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
แล้วชาลอตล่ะเป็นไงบ้างเห็นน้องๆปีนี้
ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าใครจะเป็นตัวเต็งในปีนี้ แต่ก็แอบดูหมายถึงว่าเวลาเราเล่น TikTok ก็จะเห็นน้องๆไลฟ์คือขยันในการทำแคมเปญซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าบอสชอบคนขยันค่ะแล้วก็เป็นคน